กดแรงมาประมาณบ่าย 3ครับผมมาเจอ แคน UFO Gaming นะครับผมสาขา Gaming นะครับผมแต่ยังไม่ได้ยิงกันนะครับผม มาเจอจุกนะครับผมเก็บหมดตีจังหวะนี้ก็จุกเจอกับ UFO นะครับช่วงท้ายวงนะครับ จังหวะนี้ UFO เปิดน็อกดาวน์ไป1นะครับผม เปลี่ยนชุบไม่ได้นะครับผม ฝั่งด้านนี้ก็ยิงตัวใต้สะพานนะครับผมก็โดน UFO นะครับผมเจาะบาเรียนะครับจังหวะนี้ไม่รอดครับผมน็อกดาวน์ไป1ครับผม จุกเหลือคนเดียวครับผมจังหวะนี้จะมาช่วยเพื่อนนะครับแต่ไม่ทันนะครับผม ก็จุกก็เหลือคนเดียวนะครับผม แล้วก็จุกมองไปเห็นทางด้านซ้ายมือนะครับมีตัวว่ายน้ำมานะครับจุกก็บาเลตนะครับคู่ AW เรียบร้อยครับผม UFO มาเร็วครับจังหวะนี้ลูกซองเข้าหัวนะครับผมสุดจริงนะครับคนนี้นะครับ เห็นชื่อขึ้นตั้งแต่ต้นเกมแล้วหาไม่เจอนะครับ